สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ Sudo ในเกม Monster Hunter Wilds นะครับสำหรับในวันนี้ก็มีบิวจะมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เป็นบิวที่ผมทำมาเพื่อใช้ฟาร์ม Zoh Shia โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบเล่นเกมนี้นะครับกับปาร์ตี้แบบ random เจอคนอื่นนะครับแบบว่ายิง เอส โอ เอส แล้วก็เจอคนอื่นแบบ random ไปเลยเนี่ยแต่ว่าปัญหาก็คือพอเจอ Zoh Shia แล้วเนี่ยคนอื่นหรือแม้แต่ผมเองเนี่ยก็มักจะนอนแมวนะครับแล้วก็ทำให้ quest ล่มได้ เพราะงั้นผมก็เลยชอบที่จะใช้ build เนี้ยไปเล่นกับคนอื่นนะครับโดยเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นชุดที่ยังไม่ได้เป็นชุด Zoh Shia นะครับก็คือชุดก่อนที่เราจะเจอ Zoh Shia นะว่าผมใช้อะไรในการล่า Zoh Shia นะครับแล้วก็พอเราได้ชุด Zoh Shia เนี่ยเราก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นชุด Zoh Shia มาใส่แทนชุดที่ผมจะแนะนำเนี่ยนะครับอันนี้ผมเอา skill ที่ไม่ได้จำเป็นออกไปก่อนนะครับหลักๆเลยนะครับ build นี้เนี่ยจะเป็น build ที่ช่วย heal เพื่อนนะก็มาเริ่มที่ Talisman ก่อนผมใส่เป็น Wild Lane นะครับก็อัพจนเต็มที่ณตอนนี้เนี่ยมันได้ที่เลเวลสี่นะครับก็จะ heal เพื่อนใน area ที่ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็จะเติมเลือดให้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของไอเทมที่เราฟื้นฟูเลือดทีนี้เราจะใช้คู่กับ Evil Medicine นะครับเวลาเราเติมเลือดเนี่ยมันจะเติมเลือดได้เยอะขึ้นนะครับก็ใส่ไปที่เลเวลสามเลยแล้วก็แน่นอนครับ gem เพิ่มความอึดของเรา Divine Blessing ที่เลเวลสามนะครับผมใส่ที่เลเวลสามเลยมันจะมีโอกาสที่เราจะโดน damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยอะไรก็ได้เลยนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยสล็อตที่เหลือนะครับผมใช้เป็น Challenger นะครับเพื่อที่จะได้ skill Agitator ก็ถ้า monster มัน Enrage หรือมันโกรธอยู่เนี่ยเราจะโจมตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ Affinity มากขึ้นแล้วก็ผมใส่เป็น Part Breaker นะครับก็คือโจมตีให้ชิ้นส่วน monster เนี่ยแตกได้ง่ายเพื่อที่เราจะได้ชิ้นส่วนมา craft item ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยชุดที่ผมใช้นะครับผมก็จะใช้ชุด Arcwell ผสมกับ Guardian Arcwell นะครับชุด Arcwell เนี่ยความสามารถของเขาก็คือ Arcwell Hunger นะครับเราจะเติมเลือดจำนวนเล็กน้อยนะครับถ้าเราโจมตี monster ถึงจำนวนครั้งที่กำหนดนะครับซึ่งจำนวนครั้งเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปในแต่ละอาวุธครับยิ่งอาวุธเร็วเราต้องตีให้จำนวนครั้งมากขึ้นแต่ถ้าอาวุธช้าเนี่ยเราก็ตีแค่จำนวนครั้งน้อยลงมันก็จะเติมเลือดได้นะครับโดยผมจะใช้เป็นส่วนของเสื้อแล้วก็รองเท้านะครับของ Arcwell เป็นแบบ beta แล้วก็ชุดของ Guardian Arcwell นะครับความสามารถของเขาก็คือ Decimator นะครับเราจะเติมเลือดเป็นจำนวนหนึ่งถ้าเกิดเราทำลายแผลของ monster ขนาดใหญ่โดยผมก็จะใช้ในส่วนของหมวกถุงมือแล้วก็เข็มขัดนะครับแบบ beta ส่วนอาวุธเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นกันเลยนะครับผมชอบใช้ดาบยาวนะครับเป็นอาวุธหลักแล้วก็ธนูเป็นอาวุธรองนะครับแต่ว่าบิวนี้เนี่ยใช้ได้กับแทบทุกอาวุธแหละครับการเล่นก็คือเราก็คอยดูเลือดของเพื่อนเราไปด้วยนะครับพอเริ่มลดเนี่ยเราก็กดเติมให้เราอาจจะต้องมีกลับมาเติมเสบียงในระหว่างสู้เพราะว่าเลือดเราได้ใช้หมดแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวลองไปลองไปตีให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมกินข้าวกันก่อนไปตีด้วยนะครับ อันนี้พอดีผมกินมาจากที่อ่า เอ็น พี ซี เลี้ยงข้าวแล้วนะครับ เหลืออีกครึ่งชั่วโมงก็ได้อยู่งั้นก็ไปเริ่ม quest ได้เลยนะครับ อ่าเนี่ยผมก็จะ setting ให้เป็น Auto เอส โอ เอส นะครับ แล้วก็รับที่ สี่ คนเลย แล้วก็ผู้เล่นก็จะเป็นทั้งผู้เล่นที่เป็นคนแล้วก็ Support Hunter ด้วยนะครับ แล้วก็ผมมี Investigation save ไว้อยู่นะครับ อ่ะก็เอาสักอันหนึ่งนะ ใช้ Voucher ด้วย อ่าแล้วก็ลุยเลยครับ
Let's have another hunt with no surprises today.
โอเค แล้วก็ลงไปตีระหว่างรอคนอื่นเข้ามา
Sent us supply items.
What you think we'll find? All ready when you are!
เริ่มมีคนเข้ามาแล้วครับ โอ้ ไม่เร็วไป อ้าว <laughs> โอเค เมื่อกี้ บัตรขันยังเป็นอีโมดอยู่ เพราะว่าทำไมไม่กินยา อ่า มีเพื่อนมาช่วยแล้วนะครับ โอ้ โดน อ่า นี้ เก็บ Dragon Pod หรือว่า Thunder Pod ไว้ก่อนนะ เผื่อ เอาไว้ช่วยยิงไอหินที่ Zoh Shia มันเรียกขึ้นมา อ่ะ อันนี้เห็น เฮนริกนะครับ เลือดลด เราก็ลดด้วย อ่ะ ก็เติมไปก่อนแล้วกัน กันเหนียว แล้วก็ยิงไปก็ได้ ได้ damage เอ้า ไม่โดน อ้าว โดนเอง อ้าว ล้ม อ๋อมี โอเค มีคนใช้คอนคลุยนะครับ โอ้ยโดนไฟ อันนี้เขาเล่นกัน ค่อนข้างดีนะ ยังไม่โดน damage อะไรหนักๆเลย เดี๋ยวอาจจะ เฟสท้ายๆนะครับ อาจจะ มีพลาดโดนไฟโดนอะไรกัน อ่าโดนแล้ว อ่าโดนแล้วก็ ช่วยเติมเลือดหน่อยนะครับ อัสซามี่โดนไฟไปเมื่อกี้ อ่าล้ม จังหวะล้มนี้เราก็ตีหัวตีปีก ได้เลยนะครับ เพราะว่าปกตินี่จะตียากหน่อย โอ้ยโดนแล้ว อ้าว นั่นไง เมื่อกี้โดนอะไรกันอะอยู่ดีเลือดเหลือครึ่งหลอด เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่ทันมองว่าเขาโดนอะไรกันนะ อ่ามีคน คนขึ้นไปขี่ได้ อ่าล้มอีกแล้ว อ่าเฮนริกโดนอีกแล้ว อ่า แล้วก็ฮิวเลยครับ กันเหนียว กันเหนียว นี่ก็เหลือดราก้อนพอตไว้สัก สามอันเนี่ยกำลังดีนะ เดี๋ยวเพื่อมันเข้าโหมดใช้อันติ โอ้ไม่โดน โอ้ อ้าว เร็วไป อ้าว แต่ว่าไม่โดน อยู่ใกล้ตัวมันพอดี อืม ดาบเริ่มเขียวแล้ว เดี๋ยวไป หนีไปรับดาบก่อน อ่า ไปแล้ว เดี๋ยวก็เตรียมยิง เตรียมยิงหินขาวนะครับ ตัวนี้น่าจะพอ โอเค เติมเลือดให้เฮนริกหน่อยนะ โอเค <coughs> อันนี้เรียกว่าเจอ เจอปาร์ตี้ที่เขาค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะ ไม่ค่อยโดน damage เราก็ไม่ต้องเหนื่อยฮิวเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราแบบ เอ่อ เจอคนที่แบบอาจจะเล่นไม่ได้ชำนาญมากเนี่ย เราเล่น build นี้เนี่ยก็คือ ก็ยังชิลนะครับ เราก็แบกเขาได้ นี่ โอ้โห โอ้ยพึ่ง โอ้ยโดน ผมโดนแล้ว อ่ะ อ้าวติดชา อุ๊ย อันนี้มันจะใช้ท่าปะ โอเค นี่ต้องหลบข้างหลังมันใช่ไหม อ่าแต่ถ้ามันยืนพ่นอย่างเงี้ยผมส่วนใหญ่ผมจะเตรียมกดเลยเพราะว่า บางทีจะพลาดกันเยอะ อ่ะโอเค เอ้ยวืด โอเควืดพิษแรก โอ้ยอ้าวนี่เราโดนเอง ยาใกล้หมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมไปเติมยาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา อ่ะหนีไปเติมเสบียงก่อนนะครับ เหลือสองสามขวดก็ถ้ามีจังหวะก็ กลับมาเติมยาได้นะ เอา เลื่อนรถตอนเราไม่อยู่อีก อยู่กันเองไปก่อนนะ เอ้าเฮนริกอีกแล้ว อ่าล่วง อ่า แล้วก็ฮิวไปนะครับ เรา เราก็ต้องระวังตัวเองไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อเราแบบ ถ้าเราล้มหรืออะไรเงี้ย เราจะฮิวไม่ได้นะ เฮ้ย เพิ่งเห็นว่า stamina ผมลดแล้ว ใส่อาหารหมด หมด buff นะครับ กิน ration ไปก่อน อ๋อ มีคนยิงหินให้ เอา อันนี้ก็ เฟสสายฟ้า อ่า ล่วง ใครไปทำอะไรมันอะ ทำไมมันร่วงเองเหรอ อืม เปลือกมันแตกหมดแล้วนะ น่าจะใกล้จบแล้ว เอา โดน อ่า เพื่อนเลือดลดแล้วก็เติมนะครับ อ่ะ เพื่อนโดนแล้วก็เติมนะครับ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโอ้โหแม่ง ไม่ ซ้ำมันซ้ำเรา มันซ้ำโหเกือบ จะเอาตายเมื่อกี้ <coughs> โอ้ยหมดแล้วยา อ่ะ เติมเสบียงอีกนะครับ เมื่อกี้เหมือนมันจะใช้ท่าอะไรสักอย่าง ไม่รู้แล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> กลับมาเติมยาก่อน อ่ะ ลงมาก็ได้ฮิวเลย เหมือนเฟสหลังๆถ้ามันปล่อยเยอะขึ้นอ่ะปล่อยถี่ขึ้นอ่ะโดนกันไม่พักเลย อ่ะแต่คือก็ขึ้นขึ้นหัวกะโหลกแล้ว ใกล้จบแล้วครับ อุ้ย โอ้ยรอดไหม โอเค เอา เอาเมื่อกี้ผิดตอนลงไม่โดน อ่าถ้าเกิด อยากเติมเลือดนิดนึงก็ไปใช้ potion ธรรมดาก็ได้จะได้ไม่เปลือง โอ้ โอ้ยโดนหิน โอ้ยยังไม่ตายอีกนิดยาจะหมดสามสิบขวดแล้วนะ ทำไมมันขึ้นกระโหลกนานจังรอบนี้โอเค หมดยา Mega Potion ไปยี่สิบแปดขวดนะครับ ก็ไม่มีใครตายเลยนะครับรอบนี้ก็ดีหน่อย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธีที่ผมใช้สู้กับ Zoh Shia แบบไม่ตึงมากนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ